Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีกรกฎในช่วง 16-30 เมษายน 2568 ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละและนี่ก็คือ Energy ของกรกฎนะคะอู้ทำไมเป็น Seven of Swords Three of Pentacles Ten of Swords The Hangman และ Page of Pentacles นะคะ เอาละสำหรับกรกฎนะคะในช่วงนี้ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันมีเรื่องราวของประเด็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่า คนเราเมื่อ จะเริ่มสิ่งใหม่ๆในชีวิตเนี่ยนะคะ บางทีมันก็อาจจะต้อง ดึงเรื่องราวดราม่ามาให้เราบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องจบลงนะคะ ก็ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าคุณจะเผชิญนะคะกับ ความรู้สึกของ ความไม่จริงจังนะคะ หรือว่าความไม่ชัดเจน แม้แต่การโกหกหลอกลวงนะ บางทีถึงขั้นที่คุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันมีคนที่มาทรยศหักหลังเราหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะคะ ก็ อาจจะเป็นได้ นะคะ ในเรื่องของพลังงานตรงนี้เนาะ หรือมีคนอื่นๆเข้ามาวุ่นวายมากเกินไปในความสัมพันธ์ นะคะ เข้ามามีอิทธิพลต่างๆ ที่เกิดเรื่องราววุ่นวายนะคะ เกิดเรื่องราว ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็น ช่วงเวลาที่ทำให้คุณเนี่ย ได้หยุดคิด นะคะ ได้นิ่งอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง เพื่อที่จะได้ กลั่นกรองนะคะ แล้วก็ได้รู้ว่า อะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่ ดีที่สุดสำหรับเรานะคะ ใครจริงใจ ใครไม่จริงใจอะไรแบบเนี้ย ก็จะได้รู้ไปเลยนะคะ คุณจะได้เรียนรู้ เพื่อที่จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีการไตร่ตรองแล้วก็พิจารณามากขึ้นนะคะ ซึ่งนี่ก็ดีเพราะว่าจะนำคุณไปสู่หนทางนะคะ ชีวิตที่ ดีกว่า ซึ่งเมื่อก่อนคุณก็อาจจะอยู่ใน energy ของ ความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ หรือว่า มีความรู้สึกว่าอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้น แต่ต่อไปนี้ก็คือคุณจะรอบคอบมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้ชีวิตใหม่ของคุณน่ะเป็นไปในทิศทางที่ ดีขึ้นนะคะ เอาละนี่ก็คือใน energy ของ กรกฎนั่นเองนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุดินได้นะคะ ทีนี้เราจะไปดูใครคนหนึ่ง Energy ของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Ten of Pentacles Nine of Pentacles Eight of Wands Four of Swords แล้วก็ The World นะคะ เอาละสำหรับ Energy ช่วงนี้ของเขานะคะ ก็อาจจะเป็น Energy ที่ค่อนข้างจะต่างจากคุณมากๆเนาะหรือว่าคุณ ดูสืบส่องใน โซเชียลมีเดียของเขาแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า ในช่วงนี้เขาสบายดีนะคะ อาจจะ อยู่กับครอบครัวก็ได้นะคะ แล้วก็ การที่จะทุ่มเทนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความเป็นปึกแผ่นนะคะ ของครอบครัวเนาะ ในแง่มุมของครอบครัวเนี่ยก็ดีนะคะ มั่นคงปึกแผ่น ในมุมของตัวเขาเองนะคะ ก็สวยงามนะคะ เพราะว่าเป็น เก้าเหรียญนะเขาจริงๆแล้วเขาก็คือสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะคะ เขาสามารถที่จะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเขาอย่างมากมายในช่วงนี้นะคะ ความสำเร็จก็โดดเด่นด้วย นะคะ เรียกว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีของเขานะคะ แล้วก็ แต่เขาก็มีในเรื่องของการเยียวยาเหมือนกันนะคะ อาจจะผ่าน ขั้นตอนตรงนี้มานะ ผ่านการเยียวยารักษาบาดแผลหัวใจมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเหมือนว่า เป็น energy ที่ดีมากๆ คนคนนี้นะคะ อาจจะหมายถึงคนที่จะกำลังจะเข้ามาในชีวิตของกรกฎก็ได้นะคะ นั่นหมายถึงว่า คนที่จะเข้ามาในชีวิตกรกฎอะ ที่ต่อเนื่องจากที่กรกฎนะคะกำลังจะได้เริ่มสิ่งดีๆ คนนี้เขาจะเข้ามาในลักษณะที่ <coughs> กรกฎไม่ได้คาดคิด นะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่สื่อสารเข้ามาติดต่อเข้ามานะคะ พูดคุยอะไรแบบนี้เนาะ ฐานะมั่นคงนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความสำเร็จก้าวหน้าอย่างสูง นะในชีวิต แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ มีการจบจากอะไรเก่าๆ แล้วก็ กำลังจะเริ่มสิ่งใหม่ในชีวิตของตัวเองด้วยนะคะ มีความเป็น อาจจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียนะคะ หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ รวมไปถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ อะไรที่มันเกี่ยวกับ เรื่องของการสื่อสารคมนาคมนะคะ หรือการต่างประเทศนั่นเอง เอาละนี่ก็คือนะคะใน energy ของใครคนหนึ่งต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มนะคะ ให้กับกรกฎ Seven of Pentacles The Fool Two of Cups Ace of Pentacles Four of Pentacles Three of Swords Queen of Wands Six of Pentacles Nine of Wands และ The Hierophant นะคะ เอาละในส่วนของสถานการณ์และแนวโน้มเนี่ย ก็จะต้องบอกว่า ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นะคะ ก็เหมือนกับฟ้าหลังฝนนะสำหรับ กรกฎนะคะ หลังจากที่ได้เจออะไรมาเยอะแยะมากมายเนาะ ในอดีตเรื่องราวของความรักเนี่ย ก็จะต้องบอกว่ากรกฎก็เหมือนกับ เจอใครสักคนที่คิดว่าใช่แล้วนะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับว่า พรหมลิขิตให้มาเจอกันนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆ มันดีมากๆนะคะ แต่ต่อมากลับกลายเป็นความรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าแบกรับอันหนักอึ้งนะคะ เพราะว่ากรกฎเนี่ยอาจจะแบกรับภาระนะคะ ทางบ้านครอบครัวอะไรด้วยนะคะ คนแวดล้อมต่างๆนะคะ เราก็มาเจอกับความรักอันหนักอึ้งอีกในอดีตนะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ชีวิตเรานะคะ การให้และการได้รับที่มันไม่ค่อยจะเท่าเทียมกันเลยในชีวิตเราเนี่ย นะคะ เรียกว่า ลงทุนลงแรงไปเยอะนะคะ แต่ว่ามีบางคนอาจจะไม่ได้เห็นค่าเรา ที่ผ่านมาเนาะ ทีนี้ก็เป็นอย่างไรนะคะ เรามานั่งพิจารณาไต่ตรองแล้ว นะคะ สิ่งที่ เคยลงทุนไปทั้งหลายแหล่ในอดีตเนี่ย มันดูจะ ไม่ค่อยได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะคะ คุณอาจจะเจอกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ด้านการเงินนะคะ ใครบางคนที่เขา เห็นแก่ตัวในด้านการเงินกับคุณนะ คุณก็เลยคิดว่าโอเคน่าจะปล่อยวางจากตรงนั้น เพราะว่าคุณรู้สึกเสียใจเจ็บปวดและผิดหวังมาเยอะแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พอกรกฎปล่อยวางปุ๊บนะคะ มีไพ่เดอะฟูลเข้ามาเนาะ การที่เราตั้งใจจะปล่อย ความทุกข์ความเศร้าปัญหาต่างๆลงเนี่ย จักรวาลก็ตอบสนองเลยนะคะ นั่นก็คือส่งมอบนะคะ การเริ่มต้นใหม่มาให้กับคุณ สิ่งดีๆที่กำลังจะมอบให้กับคุณนะคะ ด้วย คุณรับด้วยมือของคุณเองเลยทีเดียว นะ บางคนอาจจะได้เรื่องของ โชคลาภทางด้านการเงินนะคะ หรือว่าในเรื่องของการลงทุนด้วยนะ ในบางคนนะคะ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เรื่องความรักมีคนอยากที่จะเข้ามาเสนอ มอบความรักแก่คุณ บางคนก็อยากที่จะเข้ามาดูแล support คุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในการปล่อยวางนะคะ การเริ่มต้นใหม่อย่างอิสระครั้งนี้ของคุณไม่สูญเปล่า นะคะ มันเรียกคืนพลังอำนาจให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง เป็นประดุจ Queen of Wands เลยทีเดียวนะคะคุณจะเจอคนที่เขามีเสน่ห์มากๆนะคะ คนที่แบบว่า คุณไม่สามารถที่จะละสายตาจากเขาได้ นะคะแล้วก็เหมือนกับ อัญมณีที่มีค่าสำหรับคุณ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนู ซึ่งเรื่องราวในอดีตเก่าๆที่ทำร้ายหัวจิตหัวใจคุณนะ คุณจะปล่อยวางมันได้ในที่สุดนะคะ แล้วคุณก็จะให้อภัยกับมัน ในที่สุดนะคะ สำหรับคนที่คิดว่าโอเคเรื่องราวเราเจอมาหนักหนาสาหัส คุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ นี่ก็คือ The Hierophant เนาะ โชคชะตาจะพาใครบางคนนะคะ ที่เป็นคนดีมากๆ ที่เป็นคนที่สามารถที่จะนำพาชีวิตคุณ นะคะ ไปด้วยความมั่นคงนะคะ เพราะเขา มีหลักมีฐานในชีวิตดีมากๆเลยอาชีพการงานนะคะ เรียกว่ามาครบ นะคะ ทั้ง นิสัยใจคอนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ ความมั่นคงนะคะบางคนก็เป็นที่ นับหน้าถือตาของคนในสังคมด้วยนะคะ จิตใจดีค่ะ คุณจะได้เจอคนนั้นนะ โดยเฉพาะใครที่จะเกี่ยวข้องนะคะ ชาวพฤษภก็โดดเด่นเลย เอาละนี่ก็คือนะคะในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปเราไปดูว่าข้อความในใจจากใครคนหนึ่งนะคะ ถึงกรกฎก็คืออะไร มีคนคนหนึ่งเขาอยากส่งข้อความมาว่า I'm a better person because of you ฉันกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะเธอ At least please stay in my sight อย่างน้อยก็ ช่วยให้ฉันได้เห็นเธอนะ ว่าตอนนี้เธอทำอะไรอยู่ อย่าเพิ่งปิดกั้นฉันล่ะ Silence is better than lies บางทีที่ฉันนิ่งเงียบไปก็เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะดีกว่าการโกหกนะ I feel trapped inside my head มีหลาย ๆ อย่างเลยนะคะทำให้ฉันรู้สึก วนอยู่กับที่นะเหมือนมันมีกับดักอะไรติดอยู่ในหัวของฉัน Your compassion always melt my heart เธอคงไม่รู้นะว่า มีสิ่งหนึ่ง ที่มัน ทำให้หัวใจฉันละลายเกี่ยวกับเธอก็คือเรื่องของ ความมีเมตตา ความจิตใจดีของเธอนั่นเองเอาละนี่ก็คือใครคนหนึ่งเขาอยากจะบอกคุณ ทีนี้นะคะเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจ ของเขาคนนั้นเนาะว่าเขามีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ ความลับที่อยู่ในใจ ที่กรกฎไม่เคยรู้ก็คือ I wonder if you're happy without me. ฉันแปลกใจมากๆเลยที่เห็นเธอมีความสุขอยู่ได้โดยที่ไม่มีฉัน I knew exactly what I was doing. ฉันรู้ดี ว่าที่ผ่านมาฉันทำอะไรลงไป You don't know how hard it was to let you go. เธอคงไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยเธอไป I feel you even though we are apart. ตอนนี้ฉันก็ยังคงคิดถึง ยังคง รู้สึกถึงเธออยู่ ถึงแม้ว่าเราจะห่างกันไป I want to be more than friend. ฉันอยากพัฒนาความสัมพันธ์นะ ฉันอยากจะเป็นมากกว่าเพื่อน เอาละ คุณพอนึกออกไหมเอ่ย นี่คือข้อความในใจนะคะ ความลับในใจจากใคร ต่อไปนะคะ เราจะไปดูเส้นทางแห่งความรัก ให้กับกรกฎ ว่าในเส้นทางนี้นะคะ Song to Soul กรกฎจะได้แบบรู้สึกถึง การฟังเพลงแล้วก็เชื่อมต่อกับใครบางคนนะ ฟังเพลงแล้วนึกถึงใครบางคนหรือเปล่า นะคะ ในเส้นทางนี้นะคะ บางทีมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ commitment นะ การแต่งงานนะคะ หรือว่าการที่จะ ผูกมัดพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ กรกฎไม่ต้องรีบร้อนไปนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะแก้ไขด้วยตัวของมันเอง นะคะ ด้วย divine timing นั่นก็คือช่วงเวลาที่เหมาะสม ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นะ บางทีคุณก็เชื่อในเซนส์สัญชาตญาณของตัวเองได้ นะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพียงแต่ หันกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ อย่ามัวแต่คิดว่า เอ้ย ฉันไม่ดีพอหรือเปล่า ฉันทำอะไรผิดพลาดไปไหมนะคะ มัวแต่น้อยอกน้อยใจ หรือใครณที่นี้ก็ตามนะคะ ที่เข้ามาดูเนี่ย อาจจะถามตัวเองอยู่ว่า เออ ฉันไม่ดีพออีกหรอนะคะ จงหันกลับมานะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง โดยเฉพาะถ้าเรา ทำดีที่สุดแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเสียใจแล้วนะ จงพูดกับตัวเอง โอบกอดตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ใครจะพูดถึงเราในทางที่ไม่ดี นะคะ หรือพูดจากับเราไม่ดี อย่าให้เป็นตัวเรา ที่เป็นคนที่พูดไม่ดีกับตัวเองนะ เอาละนี่ก็คือนะคะ เส้นทาง ต่อไปนะคะ เราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ล้นหลีโอ อาจจะแบบว่าเคยผ่านความรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะ หรือแม้แต่ตอนนี้บางครั้งอาจจะรู้สึกอ้างว้างในจิตใจนะคะ ก็ไม่เป็นไร นะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะเปิดสำหรับคุณ บางคนอาจจะ เคยเจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ ไม่ผูกมัดนะคะ หรือว่าแบบเหมือนกับว่า ไม่ คิดว่าจะมีนะคะในเรื่องของความมั่นคง ความชัดเจนอะไรอีกแล้วนะคะ ซึ่งมันทำให้หัวใจเนี่ยค่อนข้างแตกสลาย นะคะ ค่อนข้างที่จะเสียใจ ค่อนข้างที่จะผิดหวังอกหักก็ตาม นะคะ Leave it behind บางทีมันก็ถึงเวลาที่จะทิ้งนะคะ ความเศร้าเสียใจตรงเนี้ย นะคะ ไว้ข้างหลัง Leave it behind นะ ทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ การเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง การที่จะ ไม่ อยู่กับปัญหาแล้วก็วังวนเดิมๆนะ ก็ตรงนี้เนี่ย ก็จะบอกถึงว่า freedom นะคะ ที่มากับ The Fool เนี่ย บอกให้รู้เลยว่ากรกฎกำลังจะหลุดนะคะพ้นจากพันธนาการ ที่มัน ผูกมัดความเศร้าไว้กับคุณ <coughs> คุณดูไพ่สองสำรับนี้เนาะ มันเป็นอะไรที่สอดคล้องกันมากๆเลยนะคะ นี่คือ The Fool แล้วก็สามดาบนะคะเนี่ย ความเสียใจที่คุณกำลังจะหลุดพ้นออกมา ในขณะที่ไพ่สำรับเนี้ยคือ broken inside มันแหลกละเอียดนะ ดวงใจที่แหลกละเอียดเนี่ย เพียงแค่คุณทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังเท่านั้นแหละ freedom นะคะ ความเป็นอิสระ ความปลดปล่อย ก็มาถึงมือคุณแล้วนั่นเอง เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรนะคะ กับกรกฎ สำหรับ Angel นะคะ Unrequited Love โอเค ความรักที่มันดูจะไม่สมหวัง ความรักที่ดูเคมีลดลงไปทุกที ความรักที่เหมือนดูเข้ากันไม่ได้แล้วนะคะ เคมีไม่เพียงพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อแล้ว ก็ไม่เป็นไร นะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะถึงเวลาที่คนที่ใช่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเอง This could be the one นะคะ คนที่ใช่กำลังจะเข้ามา นี่ไง New Love ความรักครั้งใหม่ชัดเจนมากๆนะคะ Keep an open mind เพียงแต่ขอให้คุณเปิดใจให้กว้าง เพราะว่าความรักครั้งใหม่นี้มีความเป็น energy soulmate ด้วยนะ You already met the romantic partner you seek นะ แล้วก็ your soulmate may differ from your usual type and expectation คือ soulmate ของคุณ จะมีความแตกต่างจากคุณนะ เปิดใจให้กว้างนะคะ ยอมรับความแตกต่างนั้น โอ้ จาก wedding นะคะ จาก commitment ที่ดูจะเป็นปัญหาในชีวิตคุณตอนนี้นะคะ มันกลับมาเป็นบทสรุปให้กับคุณแล้ว คุณจะได้ลงเอยด้วยความสุข ความสมหวังในชีวิตความรักนะคะ ในเส้นทางนี้จะไปลงเอยด้วยการแต่งงานนั่นเอง สวยงามมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราไปดู ข้อคิดสำหรับกรกฎกันนะคะ ข้อคิดกรกฎ surrender to things you can't control คุณคิดว่า ทุกอย่างมันรุมเร้านะ ปัญหาต่างๆ มันไม่สามารถจัดการแก้ไขปัญหาอะไรได้เลยนะคะ จงยอมจำนนเถอะกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้นะคะ ถ้าเราคิดว่าเราไม่สามารถไปแก้ไขมันได้แล้ว ควบคุม control ไม่ได้แล้วก็ นะคะ ยอมแพ้แล้วก็ปล่อยวางไปนะ ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร Don't interfere with valuable lesson นะคะ ก็คือทุกอย่างมันเป็นบทเรียนที่เข้ามาสอนเรานะคะ บางทีเราก็ต้องก้าวข้ามผ่านขั้นตอนนี้ไปให้ได้เหมือนกัน The answer is no มีอะไรที่ค้างๆอยู่ในหัวจิตหัวใจของกรกฎไหม หรือว่าในช่วงนี้มีคำถามอะไรซ้ำวนๆๆๆอยู่ในหัวบ้างหรือเปล่า คำตอบคือ no นะคะ ไม่ใช่ Take a break from your own thoughts อาจจะเป็นช่วงของการคิดมากต่างๆ ก็บอกว่าจง take a break นะคะ หยุด นะ พักผ่อนซะบ้างนะคะ อย่าไปคิดมากจนเกินไป Worth waiting for ถ้าใครยังไม่รู้สึกว่า เอ๊ะ สิ่งดีๆ ทำไมยังไม่เข้ามานะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนนะ และนี่ก็คือเรื่องราวของกรกฎนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่า สมัครเรียนนะคะ เรามีคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้ เพื่อที่จะสมหวังในความรักนะคะ ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ หรือแม้แต่คนคนนั้นที่คุณต้องการนะคะ หรือถ้าคุณไม่ต้องการที่จะสูญเสียคนที่คนรักไปนะ คุณก็สามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามในวันนี้นะคะ Subscribe Like Share แล้วก็คอมเมนต์ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ